สวัสดีค่ะ เอาใหม่เรียบร้อยเกินไปพลอย Oneday Rookies ค่ะ
Tammy Oneday Rookies ค่ะ
Fah Oneday Rookies ค่ะ
Mody จาก Oneday Rookies ค่ะ
Yoonny Oneday Rookies ค่ะ
Fangfang Oneday Rookies ค่ะ
เข้าห้องอัดครั้งแรกใช่ไหมคะ เอาจริงๆนะคะ หนาวมาก
อยากให้เธอเป็น Love App อยากให้เธอเป็น Love Application
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่เคยเข้าห้องอัดมาก่อนเลยค่ะ
หรือเปล่า ก็เปลี่ยนเป็นเธอที่ถูกใจฉัน อยากให้เธอเป็น Love เธอก็ทำให้ Love Application Love App
ตื่นเต้นมาก
เธอก็ทำให้ เธอก็ทำให้สิ่งไหนที่ฉันต้องการ เธอก็ทำให้
ก็ตอนแรกรู้สึกกังวลค่ะ แต่ว่าพอเข้าไปจริงๆ รู้สึกไม่กังวลเท่าที่คิดค่ะ เพราะว่าโอเคค่ะ ดีกว่าที่คิด
ซ้อมเต้นใช่ไหมคะ
ซ้อมเต้นก็ดีค่ะ จัดเวลาโอเค แต่ว่าก็ทุกคนให้ความร่วมมือดี แล้วก็ต่อท่ากันเร็วค่ะ มันไปค่อนข้างไว
ซ้อมเต้นสนุกมาก
เต้นเหรอคะ สนุกมากเลยค่ะ ก็ได้เต้นกับน้องๆทุกคนแล้วอะไรที่แบบตัวเองถนัด จริงๆ หนูถนัดเต้นมากกว่าร้อง
ครั้งแรกที่เห็นเพื่อนๆเต้นคือรู้สึกประทับใจมาก เพราะว่าทุกคนอะลายเต้นแบบแข็งแรงมาก รู้สึกว่านี่แหละตรงนี้แหละ สุดยอด
ขอมุ่งต่อไป เพื่อค้นหาความฝันฉันเอง คำอธิษฐานสุดท้าย